กรรมการผู้จัดการบริษัทปลูกแปลงจำกัด ลูกชายนายชลอเกิดเทศ เข้ามอบตัวตำรวจสภ.คลอง 5 ปทุมธานี หลังถูกออกหมายจับคดีอาคารถล่มทับคนงานเสียชีวิต 14 คน ปฏิเสธให้ข้อมูล บอกยังเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ล่าสุดยื่นหลักทรัพย์ประกันตัว 100,000 บาท พบแล้วลูกช้างในคลิปถูกทำร้ายขณะพาออกเดินเร่ร่อนขายอาหาร ชาวสังคมออนไลน์ประณามทำทารุณกรรม ใช้ขอสับส่งเสียงร้องน่าสงสาร ล่าสุดผู้กำกับสภ.คอหง บุกจับควานช้างสภาพเมาทำแค่ปรับเพียง 500 บาท ประสานปศุสัตว์นำพลายวีโก้ สภาพหิวโซไปพักฟื้น เกิดเหตุรถบัสโดยสารเสียหลักแฉลบออกนอกเลน พุ่งชนรถบรรทุกที่เมืองกัวโจวมณฑลก้านซู่ของจีนทำให้มีผู้เสียชีวิต 15 คน บาดเจ็บ 48 คน โดย 13 คนเป็นผู้โดยสารมากับรถบัส อีก 2 คนอยู่ในรถบรรทุก
สนับสนุนโดยคุกกี้สอดไส้ครีมและแยมตราดิวเบอรี่